อันนี้เขามีทางคนเข้าไปด้วยจริงๆนะเนี่ย เอาไว้หลบฝนหรือว่ายังไง มันทะลุข้างล่างหรือเปล่าพี่
ฮะ
หลบฝนแล้วมั้ง
อันนี้มันก็เป็น
มันทะลุลงไปข้างล่างเปล่าเออมันทะลุจริงๆด้วย
อันนี้มันมันก็เป็นน้ำตกใช่ไหม
เออมันทะลุจริงๆด้วย โอ้ยมันทะลุกันอ่ะ
มันเป็นน้ำตกเก่าไง อุ้ยอุ้ยอุ้ย
ข้างล่างนั่นน่ะก็มี นี่คนเข้าไปหรืองูเข้าไปเรื่องมันแบบเนี้ย
ไหนเรื่องหมู หมูบ้าเลยตัวขนาดนี้ เนี่ยอ่อนนะ
อืมไปนะ
ที่ข้างคาวใช่ไหมเนี่ยกิน เห็นมาก ทำไมต้องไปทางนี้อ่ะทำไมไม่ไปทางนี้
เออนั่นแหละสำหรับคนโง่
สำหรับคน
สำหรับคนโง่
คนขายาว
พี่สังเกตไหมว่าน้ำมาจากไหน น้ำมันมาจากปล่องนรกเดี๋ยวพาไปดูปล่องนรกปล่องพิศวง
เออล้างตีนเลย ไปยังปล่องนรก
อยู่กันนานๆนะจ๊ะต้นไม้จ๋า เอาหันหน้ามอง
ปล่องนรกจริงๆว่ะ
หน่อย เอามองกล้องหน่อยครับ
โอ้ย
อ๋อนี่มีที่ปีนด้วย ปีนก็ไปทำอะไรอ่ะ
เอามองกล้องหน่อยค่ะ
ก็อยู่ไหน
เอาเร็ว
ไม่ได้เหลือกไม่ได้
น้องแป้งไปทางโน้นถึงหรือยัง ถึงหรือยัง ลองนับคนดิ พี่นับคนที่หนึ่งพี่แตนนับคนที่ เบอร์ อยู่ตรงไหนล่ะ มันจะออกยังไง
เก้าสิบ
เอ็ด
สิบสาม
สิบสี่เข้ากันอ่ะ
เข้าที่ตากแล้วที่ตากก็สิบสี่
สิบสี่ใช่ไหมสิบสี่ครับที่นั่นก็สิบสี่
หัวใจหรือเปล่าเรารับรองคนไม่ได้ต้องแบบ เอาเชิญครับ
ลงข้างล่างนั่ง
อันนี้เป๊ะเลยเนาะ
สิบสี่คนออกพอดีเลย
อ้าวโอ้วันนี้
อะไรอ่ะ
ตีนเหมือนเนี่ย ครบไหม จับเลยมาวะ
อ้าว ถ่ายรูปถ่ายรูป
อันนี้
มาถ่ายรูปเราเข้ามาลง
เฮ้ยเขาว่างไปก่อนเลยเขาจะได้ไม่ดำจะได้ไปไหว
อ้าวไปเลยคนนู้น
ถ้าไปข้างหลังเนี่ยคุณคนนั้นมากเขา
สูงมากเลยต้น
ขึ้นไปนอนอยู่
ผัดดังมาเกิน
เพราะเพราะว่ามันต้องเอาแสงอะไรอะไร
ชาชา
Alice in Wonderland เลยใครไปใครไปปีนเนาะ
อุ้ยแต่รังพึ่งเยอะจังเลยอ่ะ
ขึ้นไปดิผู้พิชิตต้นตะบากเนี้ย
นายเต็มเลยหนึ่งสองสามสี่
โอ้ใช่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 
ใหญ่
เออเขาไปเอาผึ้งจริงด้วยว่ะ
พึ่งเต็มเลย
อันนั้นนี่เยอะมากนะ
เพิ่งแต่เลย
สวยจังเลย อืมมีแต่ใบอย่างนี้ใช่ไหมคะ โอ๊ยตายแล้วสวยนะ
อาร์ตดีเนาะ
อืม
แล้วดูข้างบนมันมีอะไรเกาะอยู่
พึ่งพึ่งไงรังพึ่ง
คล้ายคล้ายกล้วยไม้คล้ายๆกล้วยไม้นะดูดิ
อ๋ออันนี้ใช่ไหม
ใบเออใบมันเหมือน
ไป
ทำไมจะลองขึ้นหรอพี่
ตอนนี้คงไม่ได้แล้วไม้ไผ่นี้เขาไม้ไผ่นี้เขาอันนั้นเราปุยแล้วตอนนี้คงนี้หักลงมานะ เขาเสียบมา